Yaꞈ nyi le, ngaˬ awˬ e,
ยาป่าดาวิ
yaˇ paˍ Daˍviˆ leh awˬ e le, yaꞈ nyi awˬ chaw เชียงใหม่ถนนคนเดิน awˬ suhˍ guiˇ laˇ te ve mehˍ le, chi taˇ nyi yoˬ le. ไปเลย Chi teˇ hkui le ถนนคนเดิน le chaw อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ awˬ chehˇ a ve mehˍ law ve le. Behˇ leh awˬ e awˬ yaˇ suhˍ guiˇ laˇ ve ถนนคนเดินเชียงใหม่ Paˍ Daˍviˆ ไอติม g'a lehˬ chehˇ oˬ le, mehˍ law laˇ yaˇ paˍ Daˍviˆ a.
แม่จ้าง
Hkui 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 paˇ k'ai le. Yaˇ paˍ Daˍviˆ ไอติม g'a lehˬ awˬ lawn mehˍ le. Chi le ถนนคนเดิน yoˬ le, a ma ma cawˬ na maˇ suhˍ. Nyi nyi shaˍ hk'e nawˬ maˇ caˇ tuˬ. Oˬ le, mawˇ laiˉ yaꞈ cawˬ law. Caˇ tuˬ ve cawˬ le. Caˇ tuˬ ve cawˬ, veuꞈ k'aˇ ve cawˬ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve law. Le,
ลูกชิ้น ข้าวเหนียวมะม่วง
น้ำส้ม อันนี้อะไร
ลูกชิ้นน้ำเงี้ยว
ขนมจีนน้ำเงี้ยว ของเบ็ดเตล็ด ข้าวปูเวอร์ค่ะ
กล้วยปิ้ง
โอ้ ลำไยกับโจลอเชกล้วยปิ้ง มันปิ้ง มองแล้วอยากจะลองแม่เรียกเฉพาะขนมขนมเตียงเนี่ยชื่อเอามาแล่เปี้ยผลไม้ผลไม้สดแล้วก็ของแห้ง นี่คือมีชอโอ้ยมีชอได้จ้ะหรออะไรแต่คือหม้อแต่มาเปิดเหตุรอเลยคือหม้อกระเจ็ดไปเช่เลยเฉพาะก็ปีพุทธะวันนี้เนี่ยเทดูเตหบะเจเบลหาทอเตหบะฮะปุเวกะได้อยากจอหรอมอไปจ้าลอมสมัยแก่แม่แก่ขนม
ขนมเก่าแม่
ขนมบ้าบินโอ้ยเสื้อเซ็กซี่
เอามาย้อมเอง
ฮะผ้าย้อมใช่ไหม
อืม
มอกระติดไตเชลอเลยสิคือ
ป้าว่าก็มี
อืม นวดฝ่าเท้า Yaꞈ k'aw juˇ hkui sheh naˍ laˇ k'o nyiˇ ce. โอ้ nyi nyiˇ chehˇ paˍ k'o nyiˇ chehˇ ve maˇ jaˇ law. Hkui sheh naˍ laˇ k'o nyiˇ ve. ของเยอะ แม่ได้กลิ่นทุเรียนอ่ะเบส ขายตรงไหนแม่อยากกิน
แหม กินทุเรียนได้ซื้อไม่ได้
แพงเกิน อะไร เอาเลย โอ้ ซื้อเลย ซื้อเลย โอ้ เนี่ย ถนนคนเดินนู่น hk'a leh law. Hk'a leh.